ลองนึกถึงวันที่เหนื่อยที่สุด วันที่เครียดที่สุด วันที่หนทางชีวิตมันมืดมนที่สุดที่หาทางออกไม่ได้วันนั้น ว่ามันผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง อะไรเป็นแรงผลักดัน มันต้องมีสักอย่าง มันมีกำลังมหาศาลเหลือเกิน ที่ผลักดันให้หลุดจากจุดนั้นมาได้ เพราะว่ามันมีแรงผลักดันบางอย่าง ที่จะต้องพาบางอย่างไปให้รอดให้ได้ แต่ทุกจุดที่ผ่านมาเหล่านั้นก็ไม่พ้นประสบการณ์ มันก็กลายเป็นประสบการณ์ ที่ทำให้เราเห็นว่าผ่านมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง มันก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกัน แล้วในอนาคตข้างหน้า มันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้อีก แต่กำลังของเรามันจะเริ่มแข็งแรงขึ้น เพราะเหตุการณ์ครั้งก่อนๆเนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเข้าใจปัญหามากขึ้น แต่ร่างกายมันก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆนะ เพราะอายุมากขึ้น แต่กำลังใจมันจะแข็งแรงขึ้น